ประตูที่พลิ้วมากนะครับพลิ้วไหวเหมือนสายน้ำนะฮะ อ๋อช่วงนี้นะครับพวกเราอยากดูภาพช้าใช่ไหมครับ ขอในสนามช่วยทำภาพช้าให้ดูที เป็นลูกเตะมุมเลยครับ เอาไปเตะที่ไหนเนี่ยมุม อ่ะชิบหายแล้ว อ๋อบอลบอลหายนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับ เราเราเราอันนี้เป็นช่วงตัดกำลังของเรานะฮะ ขอบคุณดีเจมากครับเปิดเพลงได้อารมณ์จริงๆนะฮะดีเจริชาร์ดนะครับผม ดีเจเราเปิดอ้าวเอานะครับมาตัดมาดูภาพในสนามก่อนนะครับนิวยอร์กจะเปิดมุมนะครับ เปิดเข้าไปแล้วเป็นไงครับลูกนี้โอ้โห โอ้โหต้องบอกผู้รักษาประตูสุดเซฟจริงๆนะฮะเอาพุงเข้าแลกนะครับผมเมื่อกี้นะฮะ เฮ้ยโอ้โห แหมรู้สึกว่าเราพากอย่างลำเอียงเหลือเกินนะครับผม <laughs> กูละลุ้นทุกลูกนะฮะ ลำเอียงเหลือเกินนะครับ <laughs> บอกแล้วนะครับผลเราไม่นับนะฮะเรานับเรื่องมิตรภาพนะครับฉะนั้นเวลาเข้าบุกเข้าชาร์จอะไรกันก็จับไม้จับมือกันนะครับไม่มีสีนะครับผมอ้าว ช่วงนี้ของขึ้นนะฮะช่วงนี้เราไม่คุยเรื่องการเมืองนะครับ <laughs> ของขึ้นนะครับอ้าโซ่ตักกันมาแล้วตักกันมาแล้ว สวยงามครับดีซีเอาลูกบอลลงโอ้โหนิวยอร์กมาเข้ามาบุกอย่างกระชั้นชิดนะครับ อึ๊บนี่เบอร์ยี่สิบหลอกเล็กน้อยนะฮะ นี่ครับใจเย็นครับเปิดให้เบอร์สิบอึ๊บอ่าอุ้ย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  โดนตัดกลับไม่ได้ครับนิวยอร์กตัดกลับไปนะฮะเดี๋ยวนิวยอร์กดึงบอลช้าครับ อุ้ยนี่คือลูกล่อหลอกนะครับของนิวยอร์กนะครับโอ้โหเป็นลูกล่อหลอกนะครับเมื่อกี้ฮะดีซีหลังหักเลยทีเดียว ใจเย็นนะครับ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 กรรมการเขาชูมือแล้วโอ้โหลูกนี้เป็นไงลูกนี้เป็นยังไง ไอ้โอ้โห เกิดอะไรขึ้น ไอ้โอ้โห โอ้โหแล้วผู้รักษาประตูสุดยอด ขอบคุณมากครับเป็นเป็นท่าจบที่สวยงามมากนะฮะเป็นท่าจบที่สวยงามจริงๆนะครับ เป็นลูกบอลรับง่ายๆแต่ขอล้มล้มรับให้ท่าสวยนิดนึงนะฮะช่างภาพจับไม่ทันนะครับขออีกทีนะครับขออีกทีนะครับ ตอนนี้สกอร์เป็นไงนะครับสกอร์ครับ สกอร์เป็นยังไงบ้างฮะ หนึ่งศูนย์นิวยอร์กนำนะครับหนึ่งศูนย์นิวยอร์กนำนะครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วครับเราเตะถึงสี่ทุ่มนะครับผมเราเตะถึงสี่ทุ่มนะฮะ เอาถึงได้แค่หกโมงนะครับเอาหกโมงก็หกโมงครับผม เอาจังหวะเราได้ประตูฮะ <laughs> เปิดเข้าไปแล้ว โอ้โหลุงอุ้ยอุ้ยตัดเข้ามาตัดเข้ามาเป็นครับมองเข้าไปเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูเราพลิ้วอีกแล้วนะครับพลิ้วอีกแล้วนะฮะ เออ เออทีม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 บาสเกตบอกว่าเก็บแรงไว้เล่นบาสด้วยนะครับมือสามประตูนะฮะ กรรมการดูเวลานะครับผมกรรมการต้องไปซื้อน้ำปลานะฮะ ดูเวลาทำไมครับ ตัดกลับมาเบอร์อุ้ยเบอร์ยี่สิบนะครับนี่ไม่เป็นไรนะฮะอ้าวรอรอครับมาแล้วครับนิวยอร์กมาแล้วเปิดเข้าไปโอ้โหติดกองหลังดีซีนะครับ โอ้โหลูกนี้สวยงามครับเชลซีได้บอล เปิดเข้าไปแล้วโอ้โหคนเดียวโอ้โห ต้องบอกว่ากองหลังนิวยอร์กทำได้ดีนะครับผมสกัดบอลออกไปนะทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อะไรฮะแว้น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 อะไรนะ ดีซีเปิดลูกเตะมุมเปิดเข้าไป กองหลังของนิวยอร์กสกัดออกไปได้นะครับผม ตั้งบอลมาแล้วตั้งบอลมาแล้ว อุ๊บโอ้โหหลอกล่อหลอกได้สวยงามครับนิวยอร์กเลี้ยงเข้าไปนิวยอร์กเลี้ยงเข้าไป เยี่ยมครับเคลียร์บอลออกไปก่อนนะครับเคลียร์บอลออกไปก่อนนะครับ เอาละฮะเอาละฮะตั้งต้นกันใหม่นะครับดีซีนะครับ มองกลับไปเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปเบอร์ยี่สิบได้บอลครับ เตรียมตัว อือหือดังปักเลยเมื่อกี้นะฮะ เลี้ยงเข้าไปครับเลี้ยงเข้าไปครับ เยี่ยมครับเยี่ยมครับเอามาตั้งบอลใหม่นะฮะ โอ้โห แหมผู้รักษาประตูนิวยอร์กตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าเหนียวหนึบจริงๆนะครับ หลังจากดูท่าจบเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าเขาไม่ธรรมดาทีเดียวนะฮะ โอลิมปิกก็จบไปแล้วนะครับ เอ้าอุ๊บตักเข้ามาเข้ามาครับอุ๊บอ่านิวยอร์กได้บอลโดนดีซีตักไปนิวยอร์กกับอ่ากรรมการตกเป่าแล้วเอาแมวแล้วใจเย็นนะฮะใจเย็นนะฮะ อย่าลืมนะครับจับไม้จับมือนะครับทุกครั้งที่ชนกันนะฮะ ถึงแม้กรรมการจะใส่เสื้อคนละสีก็ตามนะครับผม เอาเหี้ย ผมมาอีกแล้ว ไม่มีนะครับไม่มีสีนะครับไม่มีสีนะครับ เปิดเข้าไปครับเปิดเข้าไปครับ กองหลังนิวยอร์กสกัดออกโอ้โห เอาแล้วโดนตัดกลับมาแล้วครับนิวยอร์กครับหลอกหนึ่งทีหลอกหนึ่งทีส่งเปิดข้างสวยงาม เปิดเข้าไปตัดเข้าไป เบอร์สิบสามครับเบอร์สิบสามของ ล้ำหน้านะฮะล้ำหน้านะครับโอ้โห นิดเดียวนะครับปลายจมูกนิดเดียวนะฮะ ต้องบอกว่ากรรมการทำหน้าที่ได้สุดยอดมากนะครับผม นะฮะ ต้องบอกกรรมการครับว่าเราไม่แบ่งแยกสีนะครับ อ้าว เอ๊ะของกูขึ้นง่ายเหลือเกิน ส่งมาเบอร์สิบเก้าครับ เปิดเข้าไปยี่สิบ เบอร์เก้านิวยอร์กตัดเข้าไปได้นะฮะตัดเข้ามาครับตัดเข้ามา รู้สึกว่านิวยอร์กนี่ทีมเวิร์กจะค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะครับผมอ่ามีการฟาวล์เกิดขึ้นนะครับเป็นลูกฟรีคิกนะฮะ เวลาครึ่งแรกก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะครับผมเหลือเวลาอีกสามชั่วโมงนะครับสำหรับครึ่งแรกนะครับ save save กันหน่อยนะฮะ save save กันหน่อยนะฮะ เฮ้ยยิงเข้าไปเฮ้ยโอ้โห ต้องบอกว่าลูกนี้นะครับใกล้เคียงมากๆเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นไหมครับ อ๋ออ๋อไม่มีอะไรนะฮะ เฮ้ยบอยจะเอาเจาะต้นไม้มาเฮ้ยบอย ของบอยมันเรียวเล็กแหลมหลังเร็วและไร้ลีลานี่หว่า บอยไม่จะเจาะซะแล้ว เปิดมาจากหน้าประตูนะครับ เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลเมื่อสักครู่นี้ <laughs> เปิดเข้ามาแล้ว ตัดไปจากนิวยอร์กนะครับโมงตั้งกลับไปนะครับเบอร์เก้าส่งเข้ามาปุ๊บนี่ตัดได้โดยโดยชันดีซีครับ หลอกเข้าไปนี่ฮะเป็นการล่อหลอกหนึ่งจังหวะนะครับเปิดเข้าไปโอ้โห ก็โอ้โห แหมกูละภาคมันเหลือเกินนะฮะ ไอ้ข้างๆกูก็เลดเอ็กซ์เหลือเกินนะครับเนี่ย ตัดกลับมานิวยอร์กได้นะครับอ่าส่งกลับไปนะครับ ปุ๊บอ่าดีซีเคลียร์ออกไปนะครับอ่าเบอร์สิบแปดเคชิโร่นะครับจากผู้รักษาประตูเมื่อกี้นะครับบอกไม่ไหวแล้วลงเล่นดีกว่านะครับ เปิดมาแล้วเปิดมาแล้ว เปิดโอ้โห นิวยอร์กสกัดได้นะฮะ ยิงเข้าไปโอ้โห สวยงามครับสวยงามทั้งคนยิงและสวยงามทั้งคนสกัดนะครับและแล้วก็ทำลายกำลังผู้รักษาประตูนิดหน่อยนะฮะวิ่งไปเก็บบอลนะครับ วิ่งกลับมาก็วิ่งกลับมาก็เหนื่อยนะ ครับตอนนี้ข้างหลังผมนะครับทีมบาสเกตบอลก็เริ่มบ่นหิวข้าวกันนะฮะ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ กับข้าวไม่มานะฮะ สั่งร้านไหนเนี่ย อ๋อโอเค พี่บิ๊กพี่พี่บิ๊กเขารอรอสักครู่นะ เปิดกับโอ้โหนิวยอร์กตัดบอลกลับมาแล้วครับ เบอร์ยี่สิบสามหลุดโกงประตูโลเรบอกว่าใจเย็นใจไม่ต้องห่วงนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะใจลุ่มๆนะครับผม
โค้ชมั่นใจเล่นครับผม
อ่าตะโกนไปแล้วมั่นใจเล่นนิดนึงนะครับ ยิงกันไปแล้วเปิดกลับมาโอ้โหสวยงามครับอุ้ย เมื่อกี้มีภาพช้าไหมฮะไม่ทันดูนะครับ ต้องขอบคุณตุ้มเบ้งนะครับเป็นเป็นเป็นผู้ช่วยส่งเครื่องดื่มนะครับผม <laughs> ตุ้มเบ้งมันตักกำลังดีเหลือเกิน <laughs> สนับสนุนโดยพอแฟงนะครับ <laughs> อย่างเป็นทางการ ส่งส่งเครื่องดื่มเลยส่งเครื่องดื่ม <laughs> มันเป็นกีฬามิตรภาพนะครับมิตรภาพนะครับ โอ้โหเบอร์ห้า เป็นไงครับโอ้โหนิวยอร์กตัดกลับมาได้นะฮะ หลุดกลับมาอีกแล้วครับหลุดกลับมาอีกแล้วเปิดมา วิ่งทันไหมครับทันไหมครับ ออกก่อนนะฮะออกก่อนนะครับผม อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนตัวไหมครับเปลี่ยนตัวนะครับอ่า วอชิงตันดีซีเปลี่ยนตัวหนึ่งคนนะครับผม เจแปนลงสนามนี่นะฮะ ต้องบอกว่ารองเท้าเจแปนแพงมากนะครับผม นักกีฬาอุปกรณ์ดีเด่นนะฮะ นิวยอร์กนะครับข้าวมาแล้วครับนิวยอร์กครับผมและแล้วกองเชียร์นิวยอร์กก็ก็ไปกินข้าวนะ <laughs> ทิ้งไว้แล้วแต่นักกีฬานะครับผม <laughs> เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเอาข้าวมากินนี่ไหม <laughs> เฮ้ยตัดบอลโอ้โหโอ้โห กรรมการว่าไงครับ กรรมการชี้ไปฝั่งนู้นนะฮะเกิดอะไรขึ้นครับอ๋อมีการทำฟาวล์เกิดขึ้นนะฮะ ดี ซี ฟาวล์นะครับ เปิดเข้าไปอึ๊บโอ้โห นิวยอร์กหลุดนิวยอร์กหลุดเบอร์สิบแปด เคชิโอ้โห ต้องบอกเคชิโร่ทำได้ดีนะครับเคชิโร่สกัดลูกนี้ออกไปนะฮะ
ต่อไปครับผม
สร้างแรงกดดันให้นิวยอร์กนะครับ ตอนนี้นะครับ ทีมสำรองของนิวยอร์กนะครับโดนตุ้มเม้งมอมหมดแล้วนะฮะต้องบอกว่าโดนตุ้มเม้งมอมหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นจะเปลี่ยนตัวอะไรให้ดูหน้าคนเปลี่ยนด้วยนะฮะ <laughs> ไหวไหมนะครับ เอาละครับนิวยอร์กลำเลียงบอลขึ้นไปครับเปิดข้างออกไป ถือว่าสวยงามนะครับ ปึ๊บเปิดเข้าไปครับทันไหมฮะทันไหมลูกนี้ โอ้โห ต้องบอกจะแตะหล่อนะครับเบอร์สิบเจ็ดของเรานี่ทำได้ดีมากนะครับ เคลียร์บอลออกมากลางสนามครับ เบอร์ห้าโมงตั้งเข้ามา เยี่ยมเลยฮะกลางสนามนะครับ เปิดข้างออกมาครับสวยงามครับเบอร์สิบเก้าต่อมาอึ๊บ เปิดเข้าไปแล้วกลางสนามโอ้โหลูกนี้ เฮ้ยเอ้าตายหาแล้ว โอ้โหนะฮะเมื่อกี้พลาดโอกาสทองครับไม่เป็นไรครับ นิวยอร์กโต้กลับออกมาครับผม กรรมการเป่าฟาวนะฮะกรรมการเป่านะครับ อย่าลืมนะครับทุกการที่มีการที่มีการชนกระทบกระทั่งกันนะครับขอโทษขอโพยกันนะครับในนามคนไทยด้วยกันเองนะฮะเราไม่ทำร้ายกันนะครับ ไม่มีการตั้งกำแพงมนุษย์ใดทั้งสิ้นนะฮะ
อย่างที่พี่ก้าวพูดเมื่อกี้ก็ถูกนะครับแต่เด็กดีซีแตะไม่ได้แตะไม่ได้แตะไม่ได้ รอเล่นนะรอเล่นไอ้ที่พูดไปลืมไปนะลืมลืมโมคะโมคะอึ๊บอึ๊บ เราอึ๊บแล้วเราจำไม่ได้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมตอนนี้ตุ้มเม้งก็ได้หม่อมทีมงานฝั่งนู้นไปหมดแล้วนะครับ <laughs> อ่าตอนนี้หลานผมมาแล้วนะครับผมเปลี่ยนเสื้อมาแล้วด้วยนะฮะ ฮะ